อ่าสวัสดีครับ ผมนาย Jakrit Arnarcha รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ อ่า วันนี้ผมจะมานำเสนอการทำการบ้านแฮนด์จักรยานนะครับ อ่า อันดับแรกก็เลือก part เลือกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกสเก็ต สาม ดี นะครับ เลือกเส้นตรง อ่า สเก็ตเส้นตรงมาสองเส้นนะครับ ทำการกำหนดขนาดเข้าไปนะครับ เส้นนี้ยาว เจ็ดสิบห้า เส้นนี้ยาว หนึ่งร้อย นะครับ มุมระหว่างสองเส้นเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศานะครับ อ่า เสร็จแล้วก็สเก็ตต่อนะครับ เป็น center line อ่า แล้วก็สเก็ตเส้นตรงมา แต่คราวนี้เลือกระนาบ เอ็ก แซด นะครับ ทำการกำหนดขนาดต่อไป เส้นนี้ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า มุมระหว่างสองเส้นนี้ สิบ องศา แล้วเราก็ทำการ fillet มันนะครับ รัศมี แปดสิบ มิลลิเมตร อ่า โอเค เสร็จแล้วก็เลือกถูกออกมา แล้วเราก็กดชิปที่เส้นนี้นะครับ แล้วก็เลือกจุด เลือก reference geometry นะครับ เลือก plane ใหม่ขึ้นมา อ่า ได้ plane ใหม่แล้ว จากนั้นผมก็เลือก sketch นะครับ แล้วก็สเก็ตรูปวงกลมลงไปบน plane นี้นะครับ สเก็ตเสร็จแล้วก็กำหนดขนาด diameter เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ กำหนด diameter เสร็จแล้ว ยังไงก็เลือก sweep นะครับ อันที่สองเลือกไปที่เส้นนี้นะครับ เลือก thin feature ความหนา หนึ่งมิลลิเมตร โอเค ได้แล้ว อ่า เสร็จแล้วก็ทำการ ผมจะทำการสร้างระนาบใหม่ขึ้นมานะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ แล้วก็ผมจะใช้คำสั่ง mirror นะครับ ระนาบ โอเค แล้วก็เลือกเส้นนี้ออกมา ปั๊บ อ่า เสร็จเลย นี่นะครับ ก็จะได้แฮนด์จักรยานที่สมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็จะทำการใส่สีมันสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงาม โอเค เลือกเป็น shiny อ่ะ สีขาวแล้วกัน ผมชอบสีขาว อ่ะ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับชิ้นงานแฮนด์จักรยาน ผมขอบคุณครับ